สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแหม่มทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มอยู่ที่เจ้า Wildtrak นะคะ เป็นรถสีเทาดำนะคะ พร้อมชุดแต่งหน้าแรปเตอร์นะคะล้อโตๆคันนี้นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวตามแหม่มไปชมค่ะ
สำหรับด้านหน้าสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์ให้นะคะ เป็นอักษร F O R D สีดำนะคะ พร้อมไฟ ตัวนี้นะคะ ไฟจิ๋วสามดวงนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ให้เลยนะคะหล่อๆสำหรับตัวกันชนด้านหน้าค่ะ กันชนด้านหน้าแหม่มใส่เป็นชุดหน้าแรปเตอร์ให้สีดำอย่างนี้เลยนะคะ หล่อๆเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะเป็นแบบเรียบนะคะ มาพร้อมกับชุดหน้าแรปเตอร์ของเรานะคะ พร้อมล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นออฟเซ็ตลบสามสามนะคะ แม็กล้อโตๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับล้อแม็กของเรานะคะแหม่มก็ จัดให้อีกพร้อมชุด ยกนะคะตัวนี้นะคะ สำหรับด้านข้างนะคะสำหรับด้านข้างนะคะแหม่มติดเป็นชุดเบ้ามือจับสี่ชิ้นนะคะฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะกันสาดสี่ชิ้นให้ด้วยนะคะสำหรับด้านข้างของเรานะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะแหม่มติดเป็นชุด ครอบไฟท้ายให้นะคะ พร้อมกับตัวครอบกระบะท้ายสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นอักษร F O R D สีดำนะคะคันนี้ลูกค้าจะแต่งเป็น เน้นเรียบๆนะคะ พร้อมอักษรอะคริลิกสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แหม่มก็ติดตั้งเพิ่มมาให้นะคะ สำหรับเจ้า Wildtrak นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท เป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งครอบ ฝาถังน้ำมันนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นแหม่มได้เลยนะคะสำหรับ รุ่น Wildtrak ของเรานะคะ สำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ มีด้วยกันอยู่ สอง รุ่นนะคะ เป็นรุ่นเกียร์ออโต้หกสปีดและเกียร์ออโต้สิบสปีดไบเทอร์โบนั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจชุดแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะคะ ก็เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทางที่แหม่มให้ไว้นะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะคะ หรือชุดแต่งแบบคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามแหม่มได้นะคะ ทุกช่องทางที่แหม่มให้ไว้เลยนะคะ อยู่ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ